สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีทั้งหลาย มาติดตามช่องตาหนุ่ยชาแนล มื้อนี้ก็เดี๋ยวจะพาจังหน่อยจะพาไปดักกุ้งครับ เดี๋ยวมาเตรียมใส่ที่ดักกุ้งเฮาก่อนครับ เพราะว่าเหยื่อเก่ายังเหลืออยู่ครับ เหยื่อเฮ็ดไว้ เหยื่อไผ่เขียวมะขวิดนั่นแหละครับ แบบผงครับ เฮ็ดไว้ ยังบ่หมดอยู่ครับ ไปใช้แต่เมื่อก่อน จะไปพบปะไดครับมื้อนี้ โอ้ มืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ มืดขนาดเลยฝนพุ้นนะ เอารถพี่น้อง มืดฝนมาแล้วพุ้นนะ โอ้ย ตอนใส่จักจะได้เอาโทรศัพท์กล้องไปถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่บ่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าย้านฝนตกห่ำครับ เบิ่งว่าถ้าฝนตกก่อนก็บ่ได้ไปครับ ถ้าเบิ่งตอนเก็บมื้ออื่นเช้าครับ ตอนเก็บมื้ออื่นเช้าซะก่อนว่าสิได้ส่ำใด เดี๋ยวไปเบิ่งเหยื่อเฮา ไปเบิ่งเหยื่อครับพี่น้อง พาไปเบิ่งเหยื่อครับ มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเหยื่อครับ นี่ครับ เหยื่อไผ่เขียวมะขวิดครับ ฮำผสมกันครับ มีฮำมีหยัง บอกไปแล้วแต่คลิปก่อนครับ ส่วนผสม ผสมหลายเหลือครับพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ใส่บ่หมด 15 ลัง ใส่น้อยๆ นี่ครับ มันจะเป็นผงครับ นี่ครับ เฮาบ่ต้องผสมน้ำ เดี๋ยวเฮาให้มันไปอิ่มโตอยู่หนองเลยครับ เอาผ้าห่อ เดี๋ยวห่อให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่นะครับ มุ้งดักกุ้งเฮา นี่ครับ มุ้งดักกุ้งเฮาครับ นี่ครับ นี่หมากหินครับ นี่หมากหินครับ ใส่ถ่วงครับ หมากหินใส่ถ่วง ถ่วงให้มันจมเร็ว บ่ให้มันฟูครับ เวลามันสิฟูน้ำครับอาจารย์ ไอ้ทั้งหลาย เอฟซีทั้งหลายครับ มันฟูน้ำ มันสิเฮ็ดให้กุ้งมันติดต่อกินทางนอกครับ มันอยู่ติด ถ้าบ่มีหินถ่วงครับ ต้องใส่หินนำครับ ถ่วงให้มันหนัก ให้มันจม ให้มันลอยห้อยอยู่ครับ บ่ให้มันลอยขึ้นมาติดกับไอ้มุ้งดักกุ้งเฮาครับ มันสิบ่เข้า มันก็สิกินแต่ทางนอกครับนี่ มันสิกินแต่ด้านนอกครับ ถ้ามันลอยขึ้นมา นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็มัดเลยครับ เดี๋ยวให้มันอิ่มโตอยู่ทางใต้เลยครับ จะเป็นไดเด้อ มันนี่เด้อ พี่น้องเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ปล่อยให้เพิ่นห้อยแบบนี้เลยครับนี่ นี่ครับ ห้อยได้ระดับนี้เลยครับ ระดับกับปากมันทางเข้ามานี่ครับ ปากทางเข้าผมก็แต่งแล้วครับนี่ แต่งให้มันกว้างเลยครับพี่น้อง ปากทางเข้าเห็นบ่น้อพี่น้อง เป็นลักษณะการอยู่ของมันนี่ครับ ให้มันกว้างเลยครับ บ่ต้องย้านนะครับ เพราะว่าถ้าแคบมันสิบ่เข้าครับพี่น้อง พอเพิ่นไปสะกิดกับ ตะข่าย มุ้งเวลามันลอยเข้าไป มันสะกิดกับตะข่าย มันจะถอยครับ มันจะถอย ต้องบ่ให้มันสะกิดครับ ให้มันกว้างๆ มีกว้างเข้าไป พอเข้าไปแล้วมันลงไปต่ำแล้วมันสิไต่ไปทางใต้ พอมันไต่มาทางใต้แล้วมันบ่สามารถที่จะออกได้ครับ นี่ครับ ถ้าเฮาบ่ถ่วงหินครับ เวลาเฮาเอาลงน้ำมันจะขึ้นมาอยู่แบบนี้ครับ มันจะมาติดแบบนี้ เฮ็ดให้กุ้งบ่เข้า กุ้งมันสิหากินอยู่รอบนอกครับ ถ้าเอาถ่วงหินมันสิเฮ็ดให้มันอยู่ในระดับที่เฮาตั้งไว้ครับ นี่นะครับ ก็มีสูตรนี้ครับ กับวิธีใส่เหยื่อครับ นี่ก็แต่งปากครับ ซื้อมาต้องแต่งปากได้พี่น้อง ปากมันต้องแต่งครับ บ่แต่งบ่ได้ครับ มันแคบครับ มันแคบนี่ครับ ปากมัน เอาผมเซตกว้างๆ ไว้เลยครับ นี่ครับ นี่คือเทคนิคครับ ส่วนมากบ่ค่อยมีไผบอกดอกครับ แต่ผมก็เป็นวิทยาทานเพื่อพี่น้องอยากนั้น เป็นไผมือใหม่ ซื้อมาแล้วใส่คือบ่ถืกเนาะ เพราะว่าเป็นหยัง เพราะว่าต้องแต่งปากมันครับ ถ้าปากมันแคบ เอาตัดแต่งได้ครับ ตัดแต่งให้มันกว้างแล้วเราก็ดึงข้างมันขึ้นครับ ข้างมันขึ้นให้มันได้ระดับกัน ดึงข้างนี่ครับ ขึ้นนี่ ดึงข้างนี่ นี่ครับ พวกข้างพวกหยังมันดึงครับ ดึงให้มันตึง แล้วก็เราก็แต่งปากมันครับเนี่ย แต่งปากมันให้มันใหญ่ๆ ไว้เป็นฮูเข้า เข้าแน่นอนครับผม ถ้าเฮ็ดตามนี้ครับ แต่จะคอยติดตามมื้อเช้าครับ เพราะว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้ ตอนไปใส่คือสิบ่ได้ถือกล้องไปนำ ใส่หนองเก่าแล้วครับ เพราะว่าฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ เดี๋ยวตัวเช้าสิเปียกครับผม เดี๋ยวจะคอยติดตามมื้อเช้าครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เช้ามื้อนี้ครับ มาตื่นเช้ามาครับ บรรยากาศฝนที่ตกครับ ครึ้มฝนอีกแล้ว ฝนกำลังจะเทลงมาครับ แต่วานนี้ก็รอบนึงแล้วครับ แต่เมื่อคืนนี้บ่ตกครับ ตอนเช้ามื้อนี้มาครึ้มๆ ครับ บรรยากาศ ไปครับ พี่น้อง หลังจากเฮาเตรียมเรียบร้อยใส่กุ้งไว้วานนี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปยามเบิ่งครับ พี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดครับ ไปพี่น้อง มาสิใส่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เป็นแนวใดเฮา มาครับพี่น้อง ฮอดหม่องฮอดที่แล้วครับบัดนี้ โอ้ย <coughs> ฝนก็ลงแล้วครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง ไป มันสิบ่ทันได้ครับ เดี๋ยวสิเปียกก่อนครับ เดี๋ยวสิเปียกก่อน กับเทคนิคดีๆ ในการใส่ครับ เบิ่งเป็นอะไรมื้อนี้ครับพี่น้อง บ่ได้กินบ่เนาะ บ่ได้แห้วอีกอะครับ จุดบ่ โอ้ นิดหน่อยครับ นิดหน่อย เอ๊ะ มันรู้จักคนบ่ครับพี่น้อง เหยื่อหมดเลยครับ นี่ครับ กุ้งครับ โอ้ พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง ไป หลังต่อไปครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว กลางคืนก็บ่ตกครับพี่น้องเอ้ย มาตก ตื่นเช้ามาฝนตก ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง ปลาบู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลาบู่ฟาดเรียบครับ หลังนี้ปลาบู่ฟาดเรียบครับพี่น้อง ไปต่อครับ เห็นแล้วครับพี่น้อง โอ้ย บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วครับ ตอนเก็บ เพราะว่าฝนเริ่มลงแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งหลังใกล้ๆ นี่ก่อน เดี๋ยวจะได้ปิดก่อนครับ เดี๋ยวกูหมดจั่งเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เดี๋ยวเก็บหมดก่อนครับ เพราะว่าฝนลงเม็ดแล้วครับ มีคนถือให้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งทางไกลๆ เฮานี่ ไกลหม่องเก็บเฮานี่ครับ เป็นแนวใดพี่น้อง จวด จวดวะ จวดวะ จวดอยู่ครับพี่น้อง จวด จวด โอเคครับ โอเค นี่ครับพี่น้อง ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ พอได้ป่น พอได้ป่นครับมื้อนี้ หมายว่าปลาบู่รบกวนขนาดเลยครับ บู่กับซัคเกอร์ครับพี่น้อง เพราะว่ามีตัวตายที่เพิ่นกินแล้วเพิ่นคายออกนะครับ เบื้องหลังนี่ก่อน เดี๋ยวจะไปเก็บก่อนครับพี่น้อง ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ กลางคืนก็บ่ตกฝนก็ได้ มันตกยามมื้อเช้าครับ นี่ก็จวดครับ จวดครับ โอเคพี่น้องคุณนะ เบอร์ครับ โอเค โอเคครับ แจ๋ว แจ๋ว จวดครับพี่น้อง จวด พุ่นนะ พุ่นนะ บื้ย ไปครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บหมดแล้วครับ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง แต่ปลาบู่กับปลาซัคเกอร์อยากหลายครับ ปลาบู่ก็ตัวน้อยๆ ครับ ตัวใหญ่ใครอยู่ครับนี่ กับตัวส่ำปมือส่ำนี่ครับ นี่ครับ วันนี้ก็ถือว่าโอเค บ่ผิดหวังครับผม กับเทคนิคการเปิดปากครับ เปิดปาก วันนี้ฝนตกนำครับมื้อนี้ โอ้ ฝนตกตอนแลงวานนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่ได้เอาเมือเฮือนแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ พอดีหมู่เขามาขอครับ พอดีเพิ่นว่าจะไว้ไปแกล้มเหล้า พอดีพรรคพวกเพื่อนฝูงมาทางไกลครับ เดี๋ยวเก็บแล้วก็จะไปส่งเพิ่นแล้วครับ ปันกันอยู่กันกินนี่แหละครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยติดตาม และเข้ามารับชมทั้ง FC เก่า FC ใหม่ครับ มารับชมตาหนุ่ยชาแนล มาให้กำลังใจการทำมาหากิน และการเฮ็ดการเกษตรครับ แล้วเราก็ได้ลงไฮ่ลงนาแล้วครับพี่น้อง ให้ได้กัน อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจกันเด้อครับเด้อ มีหยังก็เข้ามาคุยกันได้ครับ ทางสองทางคอมเมนต์ครับ เข้ามาถามมาสอบมาถามมาไถ่หรือมาบอกวิธีต่างๆ ก็แล้วแต่พี่น้องครับ มีหยังก็เสนอแนะได้ครับ และขอบคุณทุก FC ทุกท่านนะครับ ทั้งเก่าและใหม่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการแชร์ การไลค์ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ นี่เลยครับ น่าจะเก็บหมดแล้วครับ ได้ดอกประมาณกิโลนึงครับ ระยะนี้เราจะได้กิโลนึงครับ ก็ถือว่าบ่ขี้เหร่ครับมื้อนี้ โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวไปส่งให้เพื่อนฝูงก็ FC ครับ เพิ่นมาชั่งไว้ เพิ่นผู้ที่พวกเพิ่นมานะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ